ติ้ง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  ติ้ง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  อ่ะ
จ้าอย่างนี้ สองไอ้ลูกนี่พี่น้องเอ้ย
ติ้ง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 
สบายดีพี่น้องไปสู่สกุลพี่น้อง
ติ้ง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 
เรียบร้อยแล้ว
จะอาบน้ำครับผม
อาบน้ำแล้ว
ได้เวลาอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้ว อันนี้แม่อาบก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้อาบน้ำให้ลูกชาย
เพิ่นจะอาบทางหัวก่อนเนาะ
อาบน้ำให้ลูกชาย
ชาหัว
สระผมก่อน
อาบทางหัวก่อนเด้อแม่เพิ่นพี่น้อง
ต้องอาบทางหัวก่อนจ้า อาบน้ำทางหัวก่อน
สบายดีพี่น้องแน่น้องลุง
สบายดีจ้าปาลุง
มื้อนี้ไม่เท่าบ่ว่าง ปิดปิด
กันเลยมาอาบเอง
นี่นิดนึง
ใส่นิดนึงพ่อชาหัวก่อน
บ่ให้เนาะ
สระหัวให้มันหอมหอม คอยมุดมัดแล้วคอยอยากสระผม คอยมุดมัดแล้ว ตัวคอยเหม็นแล้วเพิ่นว่า กิ้วกิ้วกิ้ว คนหูเอ้ยคนหูเอ้ยแม่อาบให้บ่ให้เลยเว้ย แม่อาบน้ำให้บ่ให้เลยเว้ย
อาบเป็นอยู่แต่อ้นพี่น้องเอ้ยแต่ละคนมาในไห้เลย
ได้
กากกากแบบ
บ่ได้ให้ได้นี่ได้สระผมให้เพิ่นนี่ได้
แต่ว่าแม่เพิ่นนี่บ่อยากให้นะอาบ ครั้งแรกวันนี้เฮ้ย
อืม
เอาคักๆเด้อ เอา
คนอื่น
เอาคักๆเลยเฮ้ยเด้อ
อะกิ้วกิ้วกิ้ว
อ่า
อะมีเฮงเด้มีเฮงเด้ อะจิ้วจิ้ว
น้ำก็จะไปขี่กระลุยพี่น้องก็ได้ว่าจะขึ้นไปคว้าเคาะก่อน เนาะเฮ้ยเนาะ
นี่นะนี่นะต่อมาก็ล้างหน้าเลยนี่นะ ล้างคอคือมันบ่งามบ่งามนี่นะ อ่ะดึงใบหูนิดนึงดึงใบหู ดึงซ้ายดึงขวา
ดึงดังแน่
นี่พวมย่อ ดำ เอาได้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  ล้างคอก่อนล้างคอก่อนคอข่อยมันเปื้อนน้ำนมนี่นะ คอข่อยมันเปื้อนน้ำนมนี่นะมันจะบ่หอมนี่นะ
โอ้แบ่ง แบ่งผมเป็นหล่อเด้อพี่น้องเด้อ
กิ้ว
ทรงผมทรงผมเท่าแก่พี่น้อง เงินทางเงิน
อะดึงหูดึงหู อะดึงหูดึงหู อะพอพอพอดึงหูดึงหู อะล้างคอก่อนล้างคอก่อน เอาออกไปหัวเข่าเจ้านะ โอ้ยข่อยสิล้างกระโตได้บาดนี้ข่อยสิล้างกระโต
ล้างกระโตเลย
อะกิ้วกิ้วกิ้วปิดซะก่อน
พี่น้องเอ้ย
โอ้เอ้ยหินห้ำก็ได้ หินห้ำน้อยก็ได้
วิ่ง
นั่งห้ำ
ใส่ฟองสบู่ด้วยพี่น้องเด้อ
จะได้หอมหอม
ครีมอาบน้ำเด็กเลยพี่น้อง
วิว วิวโอ้ยสบายใจจัง
เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่นก็ทำการอ่ะ
เรียบร้อยไอ้แง่ไอ้แง่นิดนึง
โอ้ วีผมทรงตั้งนี่คือนั่นแท้น้อง คือเฒ่าแก่เลย <laughs> เฒ่าแก่ตามเอาพี่น้อง โอ้
หอมแล้วหอมแล้วลูกเบะหอมแล้ว ตุ่มมะลิได้
ทาแป้งนะพี่น้องเด้อตุ่มแพ้ผื่นเลย
ผื่นขึ้นนะ จะขึ้นน้ำยังยังอันนี้
เต็มคอเลยพี่น้อง
อืม พดพดพด
พดเนาะ
อืมพดผื่น พดผื่นขึ้นแล้ว ใช้เสือลูกเด้มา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  ใส่อันนี้บ่ โอ้ยใส่ยากปะโทแล้ว
อืม
หาตัวใหม่บ่
ตัวใหม่บ่เฮ้ย
ไม่ใส่ยาก
เอาชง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 
โอ้ย โอ้ย
ชแวบจะเอ
<laughs> เสือน้องมานาได้นี่นะ เลย
ใส่
เสือน้องมานา
ใส่ของใส่
ไม่ใช่ไม่ใช้แขนนะ อาชิวมาเฮือนลูก
<laughs> เสื้อแขนยาวแล้วลูกอากาศหนาวเด้อลูกเด้อ เสื้อแขนยาวเด้อปลาเด้อ เด้อ
เก็บในลูกเบืองเด็กน้องนี่
โดย
<laughs>
เนาะ
เอาแม่ผมคือเสาเปียกไว้
เด้พี่น้องรอแล้วบัดนี้ ปะลูกไปบัดนี้
โอ้เห็นว่าผมมันแดงๆเลย
อืมฝรั่งแล้วพี่น้องเอ้ย ฝรั่งดังแมบเนาะพี่น้อง <laughs> อืมนี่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 นั่น อ่า
อืมหนาวได้นี่สั่นดอกเด็กเด้อ หนาวได้นี่สั่นดอกเด็กดอกเด็กอยู่เอาห่อไว้ก่อน เรียบร้อยแล้ว รูปหล่อแล้ว เรียกรูปหล่อไหม
เบิ่งกล้องเลยลูก
ป้าลุง
สบายดี
เรียกรูปหล่อหรือยัง
<laughs>
แม่หอมเราได้มาหอมแก้มแน่จุบุจุบุ จุบุจุบุ อะจุบุจุบุ
เห็นแน่นะ
อะจุบุจุบุ
เห็นแล้วแม่นะ
หน้าพนาแล้วตามแล้วอีหลี
อืมสิท่านได้เห็นไผนาเอ้ย
แล้วพนาแล้วตามแล้วอีหลี
แม่นเนาะ
อาสิท่านได้เห็นไผ อันนี้พอพี่บา ว่าลูกเห็นหง
<laughs>
อืม บ่ท่านเห็นหงหอมหอม
อืม
หอมเออ อืม อันนี้ไปไว้น้องไปใส่เอาไปไว้ เอากิ้วกิ้วกิ้วบ่
หาเลือกมาให้
อุ้ยผมก็หอมแทน ผมก็หอมแล้ว
ผมหอมหอม
โอ้ดึงแขนดึงขาได้ค่ะว่า ดึงแขนดึงขานี่
ดึงแขนดึงขาเด้อพี่น้องเด้อ
ดึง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 
มาใหม่ถุงมือ
ขาสิโค้งค่ะว่า
ถุงมือ
Up and down up and down up and down ดิว
ถุงมือ
ดิวดิวดิว
แม่ถุงมือบ่ใส่
ดิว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 
ใส่แล้วลูก
ดิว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 
ใส่สีผ้านะเออสีคือกันแหละเออตอนนั้นแหละ ใส่น้องดู
ติ้ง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 
ใส่เป็นบ่
ตัวนี้ชงตีนอยู่เลย
เออนั่นแหละ
ถุงมือนั่นข้างหนึ่งแล้วไปซักแล้วมันก็เลยบอกมันก็เลยบอกคู่กันจะคือ
<laughs> แม่น
เออ
ข้างนึง
อ่ะ
เออเฮ้ย
ฮะ
พอเห็นอันเขียวๆไอ้อันเดียวอยู่
เอ๊ะ
สงสัยเป็นถุงมือหรือถุงตีนแหละ
เออ มันมีถุงมือถุงตีนเอามาใส่ให้ อ่ะเบิ้ง ไปตัวนี้
มันแบบ
อืม
มันบ่คู่กัน
อ่ะ แต่ยามันดอกลูก
ให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยก่อนเนาะตัวนี้เนาะ พอดีพองามแล้ว
นี่
นั่นหล่อเลยพี่น้องเอ้ยถุงมือคนแล้ว
อ่า อึบ อึบ
Up and down up and down
ออกกำลัง กายก่อน ออกกำลังกายก่อน จึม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  สี่
หยิกแขนหยิกขาให้เด็กน้อยเด้อพี่น้องให้เด็กเด้อ
ออกกำลังกายแขนนำ นี่
ข้อยเห็นลูกคนจีนเขาเอาอันนั้นมาเฮ้ย ตัวซื่อๆอยู่โตน่ะ มันบ่ได้มีงู ควายควายมาคือหมอนี่นะ
เฮ็ดหยัง
นอนเขานอนน่ะซื่อๆอยู่ หมอนเขาตียั่วๆยั่วๆ เห็นคลิปเด็กคนจีนว่ะเด็กน้อยคนจีน
อืม อืม
อืม เปื่อยเลยพี่น้องเอ้ย น่ะ
ตัวหอม
ตัวหอมแล้วอาบน้ำมาใหม่ๆเนาะ
ผมกับหอหนึ่ง
มิจิรีบ่หายเลย
พออาบน้ำแล้วมันจีดี อีแม่
มิจิลีมิจิลีมิจิลี
อีแม่อีแม่ อีแม่อาบน้ำกับบ่หาย
ลูกไผว่าคือมาโตขี้ร้าย
ฮะ
ลูกไผว่าคือมาโตขี้ร้าย
บ่
เด้นี่ ลูกไผว่าคือมาโตขี้ร้ายลูกก็ลูกตาอ้น เด้พี่น้อง
เอาลูก คลิปนี้น้องลุงก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
น้องลุงน้องเมฆ
น้องลุงน้องเมฆด้วยจ้าบ๊ายบายแล้วก็ฝากช่อง ลุงนภาสาวเชโนเนี่ยด้วยจ้า กาหน้าตาอ้น
นี่
น้องเมฆ
น้องเมฆก็อาบน้ำสบายใจจังแล้ว
ไปจังเลย
ลาไปก่อนเด้อครับป้าลุงสุขูสุคนเมื่อแรงจังพ่อกันไหม <laughs> จ้าขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย